สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Pillar Chase 2 นั่นเอง ถามว่าผมมาทำอะไรใน map นี้นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่มีชื่อว่า Niloticus นั่นเองนะครับ ที่ขึ้นอยู่บนหน้าปกนี้นั่นเองนะครับ และสาเหตุที่ผมรีวิวนะครับ เพราะมันมีความเกี่ยวข้องกับ Godzilla หรือว่าตัวละครนี้นะครับ reference มาจากตัว Godzilla นั่นเองนะครับ เพราะมันมีตัว Godzilla ในเกมนี่แหละ ผมก็เลยมารีวิวนะครับนะ ถ้าไม่มีผมก็คงไม่รีวิวอะ <laughs> โอเคนะครับสำหรับการที่เราจะได้ตัว Niloticus หรือว่าตัว Godzilla มาเนี่ยนะครับนะทุกคนจะต้องซื้อมันนั่นเองนะครับ โดยที่เราจะต้องกดมาที่ตรง shop ตรงนี้นะครับ นี่นะครับนะตัว Niloticus ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนตัวเงินที่เราจะต้องใช้ในการซื้อนะครับ ก็จะใช้ coin ทั้งหมด 1,954 นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวเลข 1,954 เนี่ยนะครับเป็น Easter egg ปีฉายของ Godzilla เรื่องแรกนะครับนะ ก็สำหรับวิธีการรับ coin นะครับทุกคนสามารถได้จากการที่เรานั้นนะครับนะชนะของ 2 ฝั่งเลยนะ ก็คือฝั่ง Hunter แล้วก็ฝั่ง Survival นะครับนะฝั่ง Survival เนี่ยนะครับทุกคนจะต้องทำ Objective นะครับนะหรือว่าตัว quest ของด่านนั้นนั่นเองนะครับแล้วก็ทุกคนจะต้องเอาชีวิตรอดนะครับนะจนกว่าเวลาจะหมดนะครับเราถึงจะได้ตัว coin มานะครับนะอีกอย่างหนึงนะครับก็คือของฝั่ง Hunter เนี่ยนะครับเราจะต้องฆ่าคนนะครับนะถึงจะได้ตัวเงินมานั่นเองนะครับก็เนี่ยนะฮะวิธีการรับ coin มาก็มีประมาณนี้แหละ ต่อมานะครับก็คือตัว skin ทั้งหมดของตัว Niloticus นะครับนะ skin แรกคือ skin normal ต่อมา skin ที่ 2 2000 ซึ่งตัว skin นี้จะได้แรงบันดาลใจมาจาก Godzilla 2000 หรือตัว Godzilla Millennium นั่นเองนะครับ skin ต่อมานะครับก็คือ Furious นั่นเอง ซึ่งตัว skin นี้นะครับจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla Earth นั่นเองนะครับถ้าจะไม่ผิดนะ skin ต่อมาคือ Ivy นะครับอันนี้เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะครับ ขอข้ามเลยละกัน skin ต่อมาคือซีรีส์ซึ่ง skin นี้นะครับจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla นะครับของตัวแอนิเมชันที่เป็น Godzilla ซีรีส์ของตัวลูกของซิล่าแหละนะครับในภาคปี 1998 skin ต่อมาคือ Snake อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรก็ขอข้ามอีกเหมือนเดิมนะครับ skin ต่อมาคือบอลนั่นเองนะครับนะตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรนะ หรือว่าเขาลงสีแบบของเขาเองนั่นแหละนะครับก็สำหรับวิธีการได้ตัวนี้นะครับทุกคนจะต้อง rank Bronze ก่อนนะครับนะถึงจะซื้อตัวนี้ได้ ถามว่าเราจะเพิ่ม rank ยังไง ก็ให้เราเล่นตัวนี้ไปเรื่อยๆแหละ skin ต่อมาก็คือ Silver อันนี้ก็เหมือนกับบอลเลยนะครับก็คือเราจะต้องเล่นไปเรื่อยจนกว่า rank เราจะถึง Silver นะครับ skin ต่อมานะครับก็คือ Dodge ซึ่ง skin ตัวนี้เนี่ยนะครับจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัวไคจูที่มีชื่อว่า Dodge นะครับซึ่งจะอยู่ใน Godzilla ปะทะของนั่นเองนะครับ skin ต่อมา RGB อันนี้ของเกมทำเองครับข้ามไปเลย skin ต่อมาคือ Doppelganger นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะได้แรงบันดาลใจมาจาก Godzilla in Hell นั่นเองนะครับต่อมาคือ Glare นั่นเองนะครับซึ่งตัว skin นี้นะครับจะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla ปี 2014 นั่นเองนะครับเป็น Godzilla ที่ทาง Legendary เป็นคนสร้างนั่นเองนะครับ skin ต่อมา Gold อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรให้มากความนะครับมันจะเหมือนกับตัว Silver แล้วก็ตัว Bronze เลยนะครับต่อมา Ark อันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla ปี 1998 นะครับนะหรือว่าตัว Godzilla ที่อยู่ในเกม Ark นั่นแหละนะครับหรือที่รู้จักกันดีนะครับก็คือ Zilla นั่นเอง skin ต่อมา Evo อันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla ปี 2024 นะครับนะหรือว่าตัว Godzilla ปะทะคอง The New Empire นั่นแหละนะครับนะก็ตัวล่าสุดเลย skin ต่อมา Godly อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าได้แรงบันดาลใจมาจากตัวอะไรนะครับก็ขอข้ามเลยแล้วกันนะครับนะต่อมา skin ต่อมาคือ Horror อันนี้จะได้แรงบันดาลใจมาจากตัว Godzilla Black Mask นะครับที่เป็นของ fan art นะอันนี้ไม่แน่ใจว่าของ fan art หรือเปล่านะ skin ต่อมา Diamond อันนี้ก็เหมือนกับพวก 3 อันที่แล้วแหละครับก็คือเล่นจนกว่าจะถึง rank ของมันนั่นแหละ skin ต่อมาคือ Fossil นะครับก็ตามชื่อเลยนะครับเป็นตัวฟอสซิลของ Godzilla หรือ Godzilla เวอร์ชันโครงกระดูกต่อมานะครับอันนี้อาจจะไม่สำคัญนะครับแต่ผมอยากจะแนะนำอยากจะบอกเฉยๆนะครับก็คือเราสามารถซื้อ title ของตัว Godzilla หรือว่า Niloticus ได้นะครับซึ่งเราสามารถได้จากการกดไปที่โปรไฟล์ตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้เราซื้อซึ่งตัว Niloticus นะครับก็จะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับนะซึ่งเราจะใช้ตัว coin ทั้งหมด200ในการซื้อนะครับถามว่า title ช่วยอะไรได้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเฉยนะครับเอาไว้อวดเฉยๆซึ่งตัว title เนี่ยนะครับมันจะขึ้นอยู่ตรงทางด้านบนขวานะครับก็อันนี้คืออยากจะบอกเฉยๆนะคือจะไม่ซื้อก็ได้นะครับไม่มีปัญหา
ในที่สุดก็ได้เล่นตัว Niloticus สักที
สำหรับตัว Niloticus นะครับเมื่อเรากด shift เนี่ยจะเป็นการวิ่งแบบนี้เลยนะครับซึ่งถ้าวิ่งก็จะประมาณนี้เลยนะต่อมาจะเป็น skill ของ Niloticus นะครับตัว Niloticus นะครับจะมี skill อยู่2 skill นะ skill แรก Godly Leap นะครับ skill ที่2นะครับ Irradiate Mist นะครับอ่านผิดขออภัยด้วยนะ skill นี้นะครับถ้าเกิดเรากดแล้วเนี่ยคนที่โดนนะครับนะเขาจะขึ้นตัวแดงๆแบบนี้แสดงว่าตัวหน้าจอของเขานะครับนะจะมองอะไรไม่เห็นแล้วนะจะเป็นภาพเบลอ สำหรับแอนิเมชันการฆ่าของตัว Niloticus นะครับก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็สำหรับตัว Niloticus ก็มีเท่านี้แหละครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ bye ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ